สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมพามาชมครับเช่นเดิมร้าน ปลาเตต้าสวยงามครับร้านเจ้าดั้งเดิมเหมือนกันนะฮะร้านติ๊กกะแตนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของกันนะครับ อ่าเช่นเดิมนะครับนี่กำลังวุ่นอยู่เลยสวัสดีครับพี่แตนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ขอ พาให้พาไปชมปลาสวยงามหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
อ่าเอาตู้แรกเลยกันตู้นี้เลยนะอ่าอันนี้ฮะโอเคครับ ตู้นี้เท่าที่ผมดูก็มีพวกกระดี่กับเทวดานะฮะ กระดี่กับเทวดาโอเคครับแล้วก็ปลาแพะนะอย่างตัวนี้เป็นแพะอะไรครับพี่
เอ่อตัวนั้นเป็นโบชิค่ะ
โบชินะฮะโอเคครับแล้วก็พวกกระดี่ฟ้ากระดี่
ค่ะ
แดงสวยๆนะ
กระดี่นีออนกระดี่
นีออนก็มีปนอ่ะนีออนก็นี่อันนี้ นะฮะสวยๆ แล้วก็มีเทวดาตันโจนะฮะ อันนี้ตัวพาไรบ้าป่ะฮะ
อ่าตัวนี้เป็นโกดค่ะ
โกสนะครับโกสโอเคฮะโกส สวยนะตัวโกสเขาจะสีแปลกๆดีนะ อันนี้ตัวเท่าไหร่โกส
ร้อยแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็มีคองโกปนอ่ะตัวนี้รวม รวมแบบรวมมิตรเยอะมาก อ่ะดูคร่าวๆ อ่ะตู้ต่อมาครับผมอ่ะด้านด้านด้านครับ ด้านนี้จะมี อ๋อพวกเตต้าเยอะมากอ่ะดูกวานบินก่อนดีกว่ากวานบิน กวานบินปลาด้านบนอ่ะกวานบินนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็น
ร้อยสิบบาทนะฮะ ก็คือกวานบินจะเลี้ยงนี่ต้องแบบ น้ำต้องแบบเว้นระดับให้เขาไม่ให้โดดใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่นั้นเขาโดดไม่ก็มีฝาตู้อย่างเงี้ยฮะ กวานบิน นะครับตู้นี้ก็มีเยอะมากนะ ทับทิมสยามเมื่อกี้เห็นเหมือนกันอ่ะนี่นี่นี่ ทับทิมสยามนะครับ
ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสยามเรส
อ่าสยามเรด
อ่ากระโดงดำ
กระโดงดำนะอ่ะโอเคฮะสยามเรด นะครับ ตู้นี้มีเยอะนะ cherry barb เผือกตาแดงอ่ะนี่เผือกตาแดงอยู่นี่ cherry barb นี่เยอะมากอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อ่าคู่ละเจ็ดสิบบาท
คู่ละเจ็ดสิบบาทนะครับ Black Phantom
แฟนทอมไม่มี
ไม่มีนะหมดแล้วนะอ่ะโอเคครับ แล้วก็ ตัวตัวนี้คล้ายๆตัวนี้คล้ายๆเพนกวินเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็น
เพนกวินนะเป็น short body ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เหมือนสั้น แล้วก็มีพานาเมนกำลังดูดใบอนูเบียสอยู่นะนี่พานาเมนนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
พานาเมน ตัวนั้นเป็นเลนสา
อ๋อ red lizard นะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ่าสองร้อยค่ะ
สองร้อยครับ red lizard อ่าก็มีปลาบู่ก็มีนะ พวกโกบี้ตระกูลโกบี้ ไอตัวนี้ก็ red lizard ป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็นเลนิสา
อ่าโอเคตัวจิ๋วมาก อ่าประมาณนี้ครับมีบัวอันนี้บัวขายด้วยครับ
บัว
red tiger ป่ะฮะ
ตัวนี้เป็นบัวบัวแดงบ้านเราอะค่ะ
อ๋อบัวแดงบ้านเรานะฮะโอเคครับอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ เนี่ยเป็นทรายง่ายๆดีนะฮะอ่ะโอเค อ่าต่อมาเป็นตู้ไหนดีครับพี่แตน
ตัวนี้ค่ะตัวนี้เลย
อ่าตู้นี้เลยนะอ่าครับ อันนี้เป็น rainbow neon short body นะฮะสั้นอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะฮะ น่ารักมากอ่ะพี่แตนขายตัวเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนี่น่ารักมากเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆน่าสนใจตัวแดงน่ารักดีนี่นี่นี่ โอ้โหตัวนี้สวยมาก อันนี้ปักเป้าเลยครับเนี่ย
เป้าคองโกค่ะ
ปักเป้าคองโกโอ้โหนี่สวยนะโหแดงปัดเลยอ่ะ
ตัวนี้สองสีเหลืองกับแดง
นะครับอันนี้แดงอันนี้เหลืองนี่ โอ้น่ารักนะครับอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวนี้สองพันแปดสีแดงค่ะ
สองพันสองพันแปดนะแต่แต่ควรเลี้ยงแยกใช่ไหมเพราะว่าถ้าลงไปกัด กัดพวกจิ๋วหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่เลี้ยงได้
เขาค่อนข้างจะดุ
ใช่ค่ะ
ควรจะเลี้ยงแบบตู้หนึ่งเดี่ยวๆป่ะฮะ
ใช่ แต่ถ้าเป็น
เดี่ยวๆดีกว่า
ถ้าเป็นเอ็มบูจะเลี้ยงได้
เอ็มบูจะได้อยู่นะเอ็มบูจะน่ารักหน่อยพวกนี้ชอบขบหอยนะ
ถ้ามีเป็น
อย่างอย่างตัวนี้โตเต็มที่เท่าไหร่ครับ
หกนิ้วค่ะ
อ๋อก็ไม่ใหญ่มากนะ โอ้แดงแป๊ดเลยฮะ แล้วก็มีซักเกอร์อ่ะซักเกอร์นะครับมีอะไรบ้างฮะอันนี้
ก็
อ่าเห็นอยู่ครับอ่า ก็มีหลายสายพันธุ์นะอันนี้เป็น blue อะไรฮะเนี่ย
Blue Phantom
Blue phantom อ่าโอเคครับ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดนะฮะหนึ่งแปดตัวคีบขาวป่ะฮะ
ค่ะหนึ่งแปดกับแปดหนึ่งใช่ค่ะ
หนึ่งแปดกับแปดหนึ่งนี่แปดหนึ่งนะฮะ
อันอันข้างในค่ะ
อ๋อข้างในนะอ่าโอเคครับ
จุดมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแมง
อ๋อจุดเขาจะไม่เหมือนกันอ่าโอเคครับ
ใช่ ตัวนี้เป็น mango
อ่า mango นะฮะ mango เป็นตัว เขียวๆป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เขียวๆอยู่ตรงด้านหน้าตรงซ้ายนี่นะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่นั่นเป็นพวกอะไรนะหนึ่งเก้าศูนย์นะฮะ
ตัวใหญ่นี้จะเป็น
พานาคิว
สามสามศูนย์แตงโมค่ะ
สามสามศูนย์อ๋อเป็น watermelon
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
watermelon
เออ
อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
แปดพันค่ะ
แปดพันโหนี่ บางคนคิดว่าจะมีแต่เตต้านั้นมีปลาแปลกด้วยนะนี่ watermelon ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวตัวนี้เลยครับพี่พี่แตนตัวเทาด้านล่างเห็นไหม ที่เทาจุดดำอะครับด้านล่าง
หนึ่งเจ็ดสอง ไหน
เนี่ย
หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองเอเนาะ
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองเอนะนี่โหหยิบโปมากอ่าตัวนี้ครับสวยดีตัวเทาๆอ่าอย่างนี้กี่บาทนะครับ
สามพันห้าค่ะ
สามพันห้านะ
อ่า ไอตัวนี้ อ่า ตัวนี้
ตัวนี้เขาจะกินเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นตระกูลคาคูจะกินเนื้อ
ตัวนี้เป็นตัวกินเนื้อ อ่าครับผมอ่ามีต้นต้นนี้มีอะไร present อีกครับ
คู่นี้จะ
อ่า
อันนี้ L ใช่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
หนึ่งหนึ่งสี่นะประมาณนี้ นะฮะ อ่ะโอเคครับอ่ะผมครับ ตัวนี้น่าน่ารักก็มีแนว แนว Amazon ก็มีนะฮะด้านในอ่ะโอเคต่อครับอ่ะตู้ไหนดีครับพี่แตน
ลองตู้มันปลาแพะไหม
อ่าได้ครับอ่านี่เรามาดูนะฮะ นี่ปลาแพะอันนี้เป็นเผือกใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นเพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะตัวนี้เป็นสตาร์ไบเผือก
ครับ เป็นสตาร์ไบเผือกนะฮะ อันนี้ตัวกี่บาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะครับสวยๆแล้วก็มีซักเกอร์ผีเสื้อเวียดนามก็มีนะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจูลี่เผือก
อ่าจูลี่เผือกอ๋อปกติเราจะเห็นจู
ครั้งแรก
ลี่ธรรมดาตัวดำๆนะ
ใช่
จูลี่ที่แบบตัวดำๆจุดดำนี่เผือกเลยนะ แล้วก็มีนะครับ อยู่กับ อยู่กับ Neon Diamond เพราะหัวเขาเป็นเพชรเลยนะเรืองแสงมาก โอ้ไม่ธรรมดานะนี่ Neon Diamond ตัวเท่าไหร่ครับ
นีออนไดมอนด์สี่ตัวร้อยค่ะ
สี่ตัวร้อยนะครับอ่า สี่ตัวร้อย ตัวยี่สิบห้าบาทอ่ะไปมุมต่อไปนะครับ
เอ่ออันไหนดีอะ
อ่านี่
ตรงนี้นี้ไหม
ปลาเยอะมากอ่ะ
อ่าจะเป็น
เอาแค่บางตู้พอครับที่ ที่อยากจะ present เลยฮะเต็มที่อ่ะ
ตรงนี้เป็นตัวแรมค่ะแรมมาจากจีนเนาะ
อ่าครับผม
แรมมาจากจีน
เป็น short body ด้วยฮะ
ใช่ค่ะก็จะทรงกลมหน่อย
จะเป็นกลมเป็นเลขศูนย์เลยนะครับเนี่ยอันนี้ตัวกี่บาทฮะนี่
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นแต่กลมเลขศูนย์เลยนะโอ้สวยมาก มาจากจีนนะฮะมีหลายตัวด้วย โอ้อ้วนน่ารักแล้วก็ซิลข้างขวานใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นปลาปลาไทยหรืออินโดฮะนี้
ปลาไทยค่ะ
ปลาไทยนะครับ
บ้านเรา
อ่าครับผม เขาขอบยังไม่แดงเนอะ อ่าถ้าอินโดเขาจะแดงๆหน่อย สวยกันคนละแบบ
เลี้ยงรวมกับปลาบูชาร์เทลได้
อ่าอันนี้ปลาบู sharptail นะฮะ บู sharptail อ่าอย่างนี้ตัวกี่บาทนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีเซเป้ฮะนั่น
ใช่เซเป้หางยาว
หางยาว
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะสวยๆนะ
เอาแล้วลูกค้าตรงนี้
นะซิลซิลกวานจริงๆแอดมินชอบนะชอบชอบกวานเล็กมาก ชอบกวานเล็กก็กวานใหญ่อินโดประมาณเนี้ย กวานดำก็สวยกวานดำช่วงนี้พี่ติ๊กเอามาไหมฮะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเข้าเลยค่ะ
ต้องรอนิดนึงนะ
ใช่ค่ะนิดหนึ่ง
โอเคฮะ อ่านี่ อ่ะต่อมาอันนี้กวานเล็กนะครับ กวานเล็กไทยสวยนะถ้ามาจาก จังหวัดตรังกับกระบี่สวยมาก แดงๆเห็นไหมเนี่ย คือที่ที่ชอบเพราะว่าสีแดงส้มเขาเยอะมาก บางตัวจะเป็นอมม่วงด้วยนะถ้ามองดีๆ แล้วก็มีลัมมิโนส ลัมมิโนสนี่เป็นแพลตินัมนะฮะ เพราะว่าหลังเขาแบบเรืองแสงวาวๆนะครับ แล้วก็มีม้าลายมุกนะ ม้าลายมุก อ่าว่ายไปไว อันนี้สวยนะฮะ อ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่ะต่อครับผมข้างหน้าด้านด้านนี้คืออะไรบ้างฮะ โลมา
ใช่ค่ะ
มีที่หลบด้วยนะ มีกระบอกหลบ แล้วก็มีปลาคาร์ฟสั้นนะครับแพลตินัมด้วยนะ หางยาวครับหางยาว แล้วก็เห็นแวบๆ อ่ะเอ็มบู เอ็มบูตัวนี้เท่าไหร่ครับปักเป้าเอ็มบู
สี่พันแปด
สี่พันแปดอ่ะตัวยังเล็กอยู่นะ โตขึ้นมาใหญ่มาก เอ็มบูนี่ใจดีนะ เลี้ยงปนปลาอื่นได้ ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่กัดกันเลยนะ เนี่ยก็มีปลาคาร์ฟนะครับสั้นนะครับ หางหางยาวเป็นปลาคาร์ฟหางยาวสั้นอ่ะแพลตินัมสวยๆนะ อันนี้ตัวกี่บาทนะครับ
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยแล้วก็มี rainbow อันนี้สองสี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สองสี่อันนี้ตัวกี่บาทฮะ
เอ่อร้อยห้าสิบบาท
ร้อยสิบบาทอ่ะเดี๋ยวดูภาพรวมคร่าวๆนะครับอ่ะลืมถามโลมาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพันนะโอ้ยเล่นน่ารักดี
แต่ ค่ะแต่ละแต่ที่ร้านจะมีไซส์เล็กขาย
อ๋ออ๋อจะมีไซส์เล็กขายไซส์เล็กนี่กี่บาทนะครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะโอเคอันนี้โตแล้วนะโตแล้วเลยสองพันอ่ะตู้ต่อมาครับด้านล่างนี่ด้านล่างนี่หมูอินโดเยอะมากเลยนะครับอันนี้คือหมอหมอทรานสคริปต์อะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวกี่บาทอันนี้
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าแล้วก็บอร์เนียวครับ
บอเนียหกสิบบาท
หกสิบบาทหมูอินโดแล้วก็มีนกแก้ว นกแก้วแพลตินัมนะแล้วก็มี blue tiger อ่าโอเคนกแก้วจิ๋วๆน่ารักด้านด้านนั้นอะไรเผือกครับเนี่ย
แมวกระโดงสูงค่ะ
แมวกระโดงสูงเผือกนะครับอ๋อมีด้วยตัวกี่บาทครับเนี่ย
สี่พัน
สี่พันนะครับ พอกระเผือกหน้าตาน่ารักดี อ่ะโอเคครับอ่ะดูคร่าวๆไป แล้วก็มีแมวกระโดงสูงธรรมดา ธรรมดานี่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะ ด้านในตัวดำๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่า ต่อมามุมนี้นะครับ แบล็คเบอร์รี่นะครับ แบล็คเบอร์รี่ ดอลล่านะครับ อ่ะ สวยๆ อันนี้ อันนี้ไซส์ประมาณ ประมาณนิ้วครึ่งป่ะครับ หรือสองนิ้วได้
น่าจะสองนิ้วนะคะ
น่าจะ สองนิ้วได้นะฮะ
ค่ะ
อ่า โอเคครับ นะครับ ไซส์กำลังน่ารักเลย อันนี้ตัวกี่บาทพี่แตน
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยเท่านั้นนี่ น่ารักเลยนะ อ่า ดูฟอร์มการว่ายนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่า เออ ทำไมถ่ายไวจัง อ่ะ วันนี้ก็ดูไป สวยดีฮะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่ะ ด้านนี้ ด้านนี้เป็นแรมป่ะครับพี่
ใช่ค่ะ
เป็นแรมเจ็ดสีป่ะฮะ
แรมใช่ค่ะแรมเจ็ดสีกับแรมทอง
เป็นทรงสั้นนะฮะ ปนกัน อ่ะ สีทองกับเจ็ดสีปนกัน อันนี้ตัวกี่บาทนะครับ
คู่ละหนึ่งร้อยค่ะ
คู่หนึ่งร้อย อ่านี่ฮะ โอ้ มาเหมือนจะขออาหารนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่ครับ เทวดาดำนะ Black Black Angel นะครับ นี่ดำปีเลยสวยๆที่เห็นป่ะ อ่า มีตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันนะ สวยมาก อันนี้พี่แตนขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบค่ะ
แปดสิบเท่านั้นนี่สวยนะ ดำคือดำเลยนะ มา มาขออาหารกินนะเนี่ย อ่ะ ต่อมาตัวนี้ตันโจครับเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
เป็นตันโจตาแดงตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะโอเคครับ ต่อมาด้านนี้ ด้านนี้เป็น Bulgarian Green นะ Bulgarian Green นี่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เท่าตันโจเมื่อกี้นะราคา อ่ะโอเคครับ ปลา alert มาก มา lamp eye นะครับ lamp eye ปลาตาตะเกียงนะ วาววาวปนกับเสือสุมาตาหางยาวสั้นนะครับ อ่ะลองดู lamp eye นี่ตัวตัวยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ราคาบอกยี่สิบบาทสิบตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะตามนี้ lamp eye อ่านี่ฮะสวย กลางคืนนี่แบบเรืองแสงมาก แล้วก็เสือสุมาตราชบดีอ่ะอันนี้กี่บาทครับหางยาว
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทตัวละสองร้อยนะครับนี่เข้มมากเป็นลายเสือนะ แล้วก็มีทองนี่นะครับทองก็สองร้อยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ และไม้เด่นมากอ่ะโอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ อ่าต่อมาด้านนี้ครับลามิโนสครับเจ้าหัวแดงนะก็หางเป็นม้าลายนะฮะ ลามิโนสนี่ตัวตัวเท่าไหร่ครับพี่แตน
สิบตัวร้อยห้าสิบค่ะ ตัวละยี่สิบบาท
สิบอ่าตัวยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็มีแพะเขียวหางยาวตัวเท่าไหร่ครับแพะเขียว
ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับอ่าโอเคครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ ก้างพะล่วงกับตะเพียนเดฟฟินนะอ่าก้างพะล่วงใสๆเนี่ย ที่เมืองนอกฝรั่งเขาชอบนะเขามองเป็นเหมือนกระดูก skeleton ในประมาณนี้แล้วก็ตะเพียนเดฟฟินนี่สวยๆมีจุดด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวถามตะเพียนเดฟฟินดีกว่าอ่ะเท่าไหร่ครับอันนี้
แปดสิบบาท
แปดสิบอ่ะแล้วก็ก้างพะล่วงฮะ
ก้างพะลวงเอ่อสามตัวร้อยค่ะ
อ่ะครับผม ก้างพะล่วงสามตัวร้อยนะฮะ อ่ะโอเคฮะแล้วก็มีคาร์ดินัลเผือกนี่ คาร์ดินัลเผือกกับซิลเมดากะอันนี้เป็นเป็นสีอะไรครับเมดากะ
สีแพทค่ะ
สีแพลตินัมนะครับอ่าครับ อ่าก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีปลาแพะด้วย แพะเขียวสั้นนะฮะนี้
ใช่ค่ะ เป็นแพ็คเขียว
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ นี่คือ แอล หนึ่งสี่สี่ เป็นเผือกนะครับหางยาวด้วยนะครับ เป็นตาฟ้าด้วย ตาฟ้าด้วยครับอ่าตัวเท่าไหร่อันนี้
สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะครับตาฟ้า อ่าดูนะเกาะตู้สวยๆนะ แล้วก็มีซิลซิลหนูครับตัวสิบบาทนะปลาไม้น้ำสวยๆนะครับ อ่าจะไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับอ่าด้านนี้
เอมเบอร์
อ่าเป็น amber นะสีส้มสวยๆนะครับ amber amber tetra นะครับ แล้วก็มีออโต้เนี่ยออโต้ไว้ดูดตะไคร่น้ำได้ดีเลยนะในตู้ไม้น้ำเนี่ยทำให้ใบไม้ในตู้ไม่ช้ำด้วยนะครับ ออโต้นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
หกสิบคู่ละร้อยค่ะ
หกสิบบาทนะตัวหนึ่งถ้าคู่หนึ่งหนึ่งร้อยนะฮะซื้อคู่ว่าคุ้มนะ
ใหญ่ขึ้นมาใช่เพราะว่าเป็นราคาอ้าปากกว้างเขาจะ
อ่าครับสวยนะฮะและ ember นี่เท่าไหร่ครับ
Ember ยี่สิบบาทค่ะสี่ตัวร้อย
ยี่สิบบาทอ่าโอเคครับ
อันไหนคะสี่ตัวร้อยค่ะ
อ่าต่อมานี่ครับ มีคาร์ดินัลปนกับนีออนใช่ไหมฮะ
ไซส์ใหญ่
ปนกันไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
สิบตัวสองร้อยค่ะ
สิบตัวสองร้อยเหมือนกันทั้งสองชนิดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าสวยเลยนะนี่ อ่าโอเคตู้ต่อมาครับพี่แตน
เป็นบัวกล้วยไหมบัวกล้วยนานๆ
อ๋อบัวกล้วยนี่สายไม้น้ำอันอันนี้อันนี้ถ้าไม่มีคาร์บอนเลี้ยงได้ไหมฮะ
เลี้ยงได้ค่ะ
ไม่ไม่ตายใช่ไหมครับ
ใช่แต่ต้องมีแสงให้เขาหน่อยนะคะ
อ๋อแล้วไอตัวตัวกล้วยเราไม่ต้องฝังดินเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะลอยได้เลย
อย่างนี้เลยนะ
ใช่น้องจะงอกออกมาเองอัตโนมัติ
โอ้เจ๋งเลยนะฮะเนี่ย
นี่
เหมือนประมาณไม่ต้องไปฝังจมเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่นี่แยกด้วยมีแยกให้ดู
นี่ค่ะ
เนี่ยสายไม้น้ำคนคนจะมีนะฮะ บัวกล้วย
นานมากแล้วค่ะไม่มีมา
ก็ ตัวละร้อยแปดสิบนะ คู่หนึ่งก็สามร้อยเนี่ยน่าสนนะบัวกล้วย ถ้าถ้าโตเขาก็จะพ้นน้ำสูงสูงมาฮะ
เอ่อไม่ค่ะปกติน้องจะจมอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อโตก็ประมาณนี้นะอ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับ ส่วนด้านนี้ก็พานาเมนนะฮะ พานาเมน
เร็วๆนะ
แล้วก็ปลาปลาซิลสับอวานะอ่ากับพานาเมน
กระดิ่งนีออนค่ะ
อันนี้ก็ดูดตะไคร่ได้ดีในตู้นะอันนี้ อ่าซิลสับอวาต้องปรับสีนิดนึง ถ้าอยู่ในไม้น้ำนี่จะสีฟ้าปนแดงสวยมาก แล้วก็มีแพะปิกมี่นะฮะนี่แพะปิกมี่น่ารักดี
พี่โนพี่โนตรงนั้นตรงนั้น พี่โนได้ยินแม่ไหม
อ่าด้านนี้นะครับก็ซิลไกซี่นะ ไกซี่ อันนี้ก็สวยนะครับรอยเขาโตนิดนึงแล้วปรับสีหน่อยนะ
คู่สองร้อยค่ะอันนี้เป็นของอินโด อันนี้เป็นของจีน
อ่าโอเคครับ
ใช่น้องคมกว่า
อ่าอันนี้ killifish นะครับ เป็นปลาของทวีปแอฟริกานะถ้าจำไม่ผิด พวกนี้เขาจะเอาไข่มาฟักได้ด้วยนี่ฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางคนแบบเล่นเป็นวิทยาศาสตร์อะไข่มาฟักได้นะ เพราะว่าปกติปลาพวกนี้จะวางไข่ในในดินน่ะนะฮะ อันนี้ killi killi นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อสวยนะนี่สวยมาก
จริงๆมันมีลาโชวี่อะค่ะลาโชวี่สีส้มมันจะสวย
อ๋อลา ลาชูวี่นะฮะตัวนี้ป่ะฮะ
ตัวสีส้มอะค่ะจะขายดี
ตัวสีส้มนะฮะ โอเคฮะลาชูวี่ตัวเท่าไหร่ครับ
เท่ากันค่ะร้อยยี่สิบ
อ่าเท่ากันนะอ่าดูฮะน่ารักดี
ค่ะคู่สองร้อย
แล้วก็มีคูลี่ด้านในนะ คูลี่อยู่กับคิลลี่นะฮะนี่คูลี่ อ่ามาดูด้านนี้ด้านนี้ก็คือนี่ปลาบิเชียเผือก เผือกตาแดงครับอันนี้ albino แล้วก็มีบิเชียทองด้วยนะทองอยู่งี้ อ่าโอเคประมาณนี้นะฮะ ปลาตะเพียนหน้าแดงนะครับ ตู้ไม้น้ำควรจะมีนะสวยดีนะฮะ อันนี้ตัวกี่บาทครับพี่แตน
คู่ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คู่ละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อ่าโอเคครับ ครับอ่าตัวนี้ก็คือเอลเลอร์นะครับหางนกยูงป่า มีหลากหลายสีสันเลยนะครับ อันนี้พี่แตนขายตัวเท่าไหร่บ้างฮะ
ยี่สิบค่ะหกตัวร้อย
ยี่สิบนะฮะอ่า ยี่สิบแล้วก็
หกตัวหนึ่งร้อยบาท
หกหกตัวหนึ่งร้อยบาทนะอ๋อซื้อหกตัวคุ้มกว่าเยอะเลย อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอบคุณพี่แตนเจ้าของร้านนะครับติ๊กกัดแตนด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับอ่าถ้าลูกค้าสนใจสอบถามได้สามารถติดต่อทาง
ทาง
ทาง
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อ่าครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
สี่หนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
ครับ อ่าครับผมแล้วก็ทางเพจใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับ อ่านะครับอ่าสนใจปลาเตต้าสวยงามก็ปลาพวกเปโก้นะครับมาร้านนี้ได้เลยติ๊กกะแตนนะครับปลาเยอะมาก อ่าโอเคขอบคุณพี่แตนมากนะครับผมครับ
ค่ะ
ครับอ่านะฮะลูกค้าสนใจ อ่าฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย เลือกกันสนุกเลยนะฮะ อ่าบ๊ายบาย